หลวนโล
ว่าเผื่อไม่ไหว
ตรงกลางว่าน
นี่
มัน เดี๋ยวมึงดูทีดิไอ้บด
ว่าเผื่อไม่ไหว
แต่มึงโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูปิดไมค์แล้วก็มึงก็พูดพูดไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูดูให้
ตรงกลางว่าน เออ ดำควาย ควายดำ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  ดำควาย
แหมดำควายพ่อไงไอ้เปรตไอ้เหี้ย
<laughs> แต่ได้ยินได้ยินแต่เสียงได้ไหม
เอาเชิญเลยครับ เออชัดเจน
จะเจนใช่ไหม
หมานเหี้ยอะไรไปเลยนี่แหละ
เอาอะไรไหมงั้นเดี๋ยวลงไล่ก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นอีกไล่นึงไงนี่มันเขียนว่าไล่เทศอะ
เอาเปลี่ยนชื่อได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเนี่ย ขึ้นขึ้นใหม่วะ
เออ
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่